สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวสวนยางพาราค่ะ ซึ่งผู้บริหารกยทนำทัพนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเร่งสร้างการรับรู้และความเข้าใจชะลอการขายยาง หนุนทุนส่งเสริมสภาพคล่องบริหารผลผลิตยางสร้างอำนาจการกำหนดราคา จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะสำหรับสหกรณ์กองทุนยางนครตาลเดี่ยวนะคะจำกัดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชุมชี้แจงโครงการชะลอการขายยาง ซึ่งก็มีนายสุทัศน์นะคะต่างวิริยกุล รักษาราชการแทน ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมด้วยนายธรรมผู้อำนวยการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ และคณะผู้บริหารกยทมีการพบปะเกษตรกรชาวสวนยางพารา และสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพารา ส่งต่อข้อมูลและก็สร้างความเข้าใจในแนวทางการดำเนินโครงการนะคะ นโยบายบริหารจัดการยางของภาครัฐ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองการกำหนดราคา ตลอดจนรับฟังเสียงของชาวสวนยาง และก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หน่วยงานในพื้นที่เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทุกภาคส่วน ซึ่งนายสุทัศน์นะคะ ก็ได้กล่าวว่าการยางแห่งประเทศไทยนั้นนะคะขับเคลื่อนโครงการชะลอการขายยางมาอย่างต่อเนื่องและมุ่งที่จะขยายผลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของดร.นฤมลนะคะ ซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เกษตรกรต้องอยู่ดีสินค้าเกษตรกรมูลค่าสูง ทรัพยากรยั่งยืน มุ่งเน้นนะคะการยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้มีความเข้มแข็ง ดังนั้นนะคะจึงได้รับมอบหมายจากประธานกรรมการกยท.ก็คือดร.เพิกนะคะ ซึ่งมีนโยบายให้กยท.สนับสนุนกองทุนสวนยางตาลเดี่ยวจำกัด เป็นจุดรวบรวมยางค่ะ เพื่อดูแลผลผลิตยางพาราของชาวจังหวัดบึงกาฬนั่นเอง โดยเกษตรกรหรือว่ากลุ่มเกษตรกรรายย่อยนะคะ สามารถรวบรวมผลผลิตที่จะเข้าโครงการชะลอการขายยางมาไว้ที่นี่ ซึ่งในปี 68 กยท.โดยฝ่ายเศรษฐกิจยางนะคะ ก็คือได้มีการจัดสรรงบประมาณมากกว่า 3,000 ล้านบาทเข้ามาบริหารจัดการโครงการชะลอการขายยาง เพื่อใช้เป็นทุนในการส่งเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกร โดยจะสนับสนุนงบประมาณ 80% เพื่อใช้ในการรวบรวมผลผลิตและก็การรอขายนะคะทำให้ไม่จำเป็นต้องรีบขายยางหากราคาไม่เป็นที่พอใจ ทั้งนี้สถาบันนะคะไม่มีอาคารสถานที่หรืออุปกรณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการซื้อขายยาง เช่นตาชั่งรถตักยาง ก็สามารถของบอุดหนุนตามมาตรา 49 วงเล็บ 3 จากกยท.ได้ เพื่อนำไปปรับปรุงอาคารสถานที่ หรือทำลานรวบรวมได้นะคะ